ชาชาชาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในแบบ Anime Smash Simulator นะครับ ก็จำลองการต่อยของซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าในอนิเมะกันนั่นแหละ ก็ผมเห็นแบบนี้มันน่าสนใจดีนะทุกคนเนี่ยดูดิ ต่อยต่อยต่อยโอ้วันนี้ผมต่อยแบบต่อยอย่างรั่ว ต่อยน่าจะต่อยหมัดเดียวตายหมดนะครับ ตอนนี้ <laughs> เอาน่าจะเป็นแบบจำลองการต่อยนะครับเนี่ยดูว้าวบอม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 โอ้ยก็โอเคเลย โอ้เหมือนว่าผม level up ได้แล้วนะโอ้ยผมจะแย่งต่อย <laughs> เดี๋ยวผมแย่งต่อย แย่งต่อยครับผมแย่งต่อย เมื่อกี้เหมือนผมมันมันขึ้น level up อะไรสักอย่างโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าข้างหน้ากันหน่อยดีกว่ามันคืออะไร ตรงนี้มันมีอะไรให้ด้วยนะ วิ่งได้ไหม วิ่งได้ปะวิ่งได้โอเค เดี๋ยวไปดูอันนี้คือ fighter โอ้เอา gem มาแลกนะครับ basic tier น่าจะเป็นตัวที่เรามาช่วยต่อยนะครับ เป็น feel feel ไข่ อันนี้ index นะครับ อ๋อ ก็คือมีทุกอย่าง มีผลไม้ปีศาจด้วย rank up อันนี้คือต้องการ gem มากกว่านี้แล้วแล้วมันต้องใช้ gem เท่าไหร่ ห้าสิบ gem เอ้ยห้าหมื่น gem กับ power ห้าหมื่นเพื่อคูณสองโอ้ อันนี้น่าจะเป็น rebirth นะครับ อันนี้คืออะไร มี quest ด้วยเออบอกว่าต้องการให้ช่วยไหมบอกว่าให้เราไปทำการ first battle สู้กับฟิลเล่นะครับ เพื่อให้ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ gem สู้กับฟิลเล่สามสิบตัว เรามาสู้กับฟิลเล่ครับ เอ้ย ไม่ใช่ ฟิลเล่ ฟิลเล่ ฟิลเล่ตัวนู้นตัวเขียว เราต้องไปต่อยฟิลเล่ผมต่อยฟิลเล่มา ผมได้เหมือนเป็น magic item อะไรมาด้วยนะครับ สักอย่าง เดี๋ยวเราลองดูดีกว่าในกระเป๋านะ เหมือนผมได้อะไรมาด้วยไหนดู นี่ มันคืออะไร magic หน้ากระดาษ use to roll in black cover เนอะเอาไว้ roll นะครับ roll ไหนไม่รู้เหมือนกัน นี่หรือเปล่า อ่าน่าจะอันนี้นะครับ เป็นแบบหมุนกิมัวได้เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้คือดีไหม มีอะไรบ้าง โอ้ สีเขียวคือง่ายสุด อ้าว กระดาษผมหมดแล้ว เวรกรรม อ้าวนี่ผมมีกิมัว โอ้พระเจ้า ต่อยแรงขึ้นนะ เพราะผมต่อยแรงขึ้น เออ ไม่เกี่ยว เอาแล้วมาทดสอบตัวน้อย ตอนนี้ผมต่อยครบแล้วสำหรับฟินฟินเน่นี่ครับจะมาส่ง quest กัน redeem ปื้ม โอ้เราได้เพชรอย่างเยอะ ต่อไปครับ quest ของเราคือ เอ่อ Strong Hero Defend เอ่อ จัดการตัวของโนลี่ from หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งร้อย power อ๋อ มันจะบวกค่าพลังโจมตีให้เราอีก หนึ่งพัน นะครับ โอเค ระหว่างตอนที่เราจะไปนะ ผมขอสุ่มตัวละครหน่อย อืม แล้วได้แม่มดมานะครับ ไปซื้อสามครับ โอ้โห ฟินเล่สามตัว พระเจ้า โอ้ gem ผมหมด ไหนเปิดอีก โอ้ย ได้ตัวทองมาครับ ได้แม็กมา ได้แม็กหน้า อ๋อ ไม่ใช่ โอ้พระเจ้า ตัวโคตรถูก เออ ตัวนี้นะ ผมได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ มาครั้งแรก ลืมดู เวรกรรม ได้น้อยจัด โอเค ไอ แล้วผมทำอะไรได้ ผมทำอะไรได้ กด E อ่ะ เปิดมา โอ้ ใส่ เฮ้ย ผมกดอะไร เพราะผมกดผิดหรือเปล่า เมื่อกี้นี่ ทุกคน เอ้า ผมไปขาย เอาทำไมมันถึงขาย เอาเวรกรรม เอ้า ตัวห้าเปอร์เซ็นต์ เวรกรรม ผมเผื่อไปขาย จบเลย อย่างนี้ ไม่ไหว ถ้าทำไมมันไม่ช่วยตีอะ โอเค ช่างมัน ครับ เอาไปกันต่อ มันน่าจะเป็นตัวแบบช่วย damage ของเรามาเพิ่มหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมคิด โอเค ตอนนี้ผมต่อยจนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาส่ง quest กันดีกว่า นี่เราได้ค่าพลังมาเพิ่มอีกพันหนึ่ง อ่ะ quest ต่อไปครับ quest ที่สามของเราคือ เอ่อ battle กับแอสตายี่สิบห้าตัวนะครับ มันจะบอกว่ามันได้ double power boost เราต่อย โอ้โห เราต่อยแอสแอสตาโคตรแรง ต่อยแรงมาก ตอนนี้ ปุ้ง นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำ quest ของแอสตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาใส่ปุ๊บนี่ เราได้ double boost มานะครับ ต่อไปเป็น quest ของ เอ่อ โช slow auto click ทำไมเราต้อง slow ด้วย ในเมื่อเราต่อยได้เร็ว ต่อยได้รัว เราก็ต่อยตายเลย ปึ้ง เราต้องต่อยยามิสิบตัวนะครับ คน คือค่อนข้างจะเยอะ อยู่ตรงนี้คือเราบวกมาหนึ่งครั้งเนี่ย เราต่อยหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ได้บวกแค่หนึ่งครั้งแล้วนะ บวกสิบสอง ต่อการโจมตีเลย นี่มันมี combo ด้วยนะครับ ปึ้งปังคืน ยิ่งต่อยยิ่งยิ่งแรงนะครับผม slow click อ๋อใช่ slow auto click นะครับ เราได้ auto click นะ แต่ว่าเป็นการต่อยแบบ get hero you all quest thank you โอเค ขอบคุณที่ช่วยเหลือ โอเค อันนี้ผมต่อยหมดละ นี่ค่อนข้างที่จะต่อยช้านะ ผม ผม ผมใช้ auto click ตัวเองยังเร็วกว่าอีก อ่ะ อันนี้คือผมมีกี่ ผมมีเท่าไหร่ อ่ะ ผมมีอยู่สามสิบหกนะครับ เดี๋ยวลองมาสุ่มกัน ว่าเผื่ออาจจะได้ buff ดี ได้คูณสองมา โอ้ ได้ love นะครับ คูณสองจุดห้าโอเค ผมเอาสองจุดห้าไปก่อน คือเหมือนว่าเราจะไปที่ใหม่ได้ละ ผมไปที่ใหม่ดีกว่า เพราะว่าตรงนี้มันไม่น่ามีอะไรละ เราเข้า portal ไปดูว่าเข้า portal ได้แล้วหรือเปล่า เอ่อ next world หนึ่งหมื่นห้า gem เพื่อไปเกาะใหม่ คือซาโลโตโซนไป ซาโลโตนี่อะไร หมู่บ้านนินจา นั่น นารูโตะนะครับ โอเค ตรงนี้นินจา เอ่อ ใช้ tier ประมาณสองหมื่น สองหมื่นห้าในการสุ่มนินจานะครับ อือหือโอเค ไหนเดี๋ยวเราดูในกระเป๋า นี่ไง มันบวกจริงๆด้วย มันคือบวกนะครับ บวกเพิ่ม บวกเวลาเราต่อย โอเคครับ ในเกาะนี้มันมีให้เราช่วย quest อีกแล้วนะครับ คือน่าจะมีทุกเกาะแหละ นี่บวกเจ็ดหมื่นห้าเลยนะ เจ็ดหมื่นห้า gem นะ ค่อนข้างที่เยอะนะครับสำหรับการต่อยซากุระ ไป เราลองไปต่อยซากุระดู ปะปึ้งปะปึ้ง โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาต่อยซากุระเสร็จเรียบร้อยละ มา บึ้ม แล้วเจ็ดหมื่นห้านะค่อนข้างที่จะเยอะ โอ้ นี่คืออะไร โอ้ย โอ้ย เรากลายร่างได้ด้วยนะครับทุกคน เราเป็นอวตารอื่นได้ด้วย ไม่ เราอยากเป็นตัวเราเองอะ อ้าว กลับยังไงอะ บวกสองเลยเหรอ บวกสี่ โอ้ เดี๋ยวบอกว่าต่อยแล้วบวก โอ้ โอ้ บวกเยอะมากทุกคน ใช่ไหม มันเกี่ยวไหม อันนี้บวกสิบแปด ร้อยสิบแปด น่าจะ น่าจะเกี่ยว โอ้ เกี่ยว โอ้ ผมไม่น่าไปขายเลยทุกคน ใน ใน ในทางกลับอะ กลับไง อ๋อ นี่ teleport โอเค โอ้โห มีหลาย map ซะด้วยทุกคน มี map นารูโตะ Dark แล้วก็ Easter Egg Event โอ้ย โอ้โห เยอะซะด้วย อี พี เราไม่น่าจะจบ <laughs> เอ้ย ไหนผมลองไป เอ่อ อีเวนต์ดิ Easter Egg Event Easter สุ่มโล โอ้ เราสุ่มได้ด้วยเหรอ โอ้ ต่อยเพลินจัด ตอนนี้ผมก็ต่อยมาได้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อยมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้เราได้ละเรียบร้อย กด get double double kill boost นะครับ ได้มาละอันหนึ่ง โอ้ มีสาม quest นะสำหรับ Easter Egg จะต้องฮีโร่ทำให้ฮีโร่เราเก่งขึ้นเหรอ เอ่อ บวก double double kill boost อีกแล้วนะครับ บวกอีกแล้ว บวกเยอะมาก ไหนดูตู้นี้หน่อย ใช้ สามร้อย บี นะครับ โอ้โห มีตัวแบบยูตะด้วย ยูตะใส่แว่น โอ้พระเจ้า เออผมลองเปิดไปสักอันหนึ่งแล้วกัน โอ้ ผมได้ตัวกากมาเลย ตัวราคา ห้าสิบ gem โอเค เคียบ ระหว่างนี้ผมเก็บเวลเนี่ย ผมคิดว่าผม rebirth ไปเลยดีกว่า เราจะได้แบบเยอะๆ อะไรเงี้ยโอเคครับ เรา up rank ไปเลย ปึ้ง คือเรา up ได้โคตรเร็วอะตอนเนี้ย คือจริงๆ เราสามารถต่อยได้เรื่อยๆแล้วนะ ปึ้ง โอเค นะ ระหว่างเมื่อกี้เรากำลัง up up เวลอยู่ เราก็สามารถต่อยได้นะครับผม เมื่อกี้ผมลองละ ไป เดี๋ยวเราไปต่อยลิกูกัน ลิกู ลิกูรักยูตานะ อันนี้ ปึ๊บ โอ้โห แป๊บเดียว ขึ้น rebirth อีกแล้ว เฮ้ย ไวจัด โอเคครับ ตอนนี้เราต่อยครบแล้ว เราลองไป rebirth กัน เราไป rebirth แล้วก็รับ quest กันนะครับ ระหว่าง rank up ผมก็ต่อยไปด้วย เอออานามีกายล่าง มันไม่มีท่าอื่นนอกจากท่านี้แล้วหรอ คือเราต้องเห็นท่านี้ซ้ำๆนะบอกเลย ทุกคนครับ ณ ตอนนี้คือ ผมนั้นมีเงินอยู่ที่ สิบ ที สิบเอ็ด ที แล้วก็มีเพชรอยู่ที่ สามสิบหก คิว ดี ค่อนข้างที่จะเยอะ เออ ให้หมัดเดียวพอ ไป คือแต่ละด่านเนี่ย อ่ะ ด่านที่สี่ใช่ไหมอ่ะมันมีกี่ด่าน ตึ๊บ โอ้ ก็ก็เยอะอยู่นะ ผมดูว่า เนี่ยครับ ด่านที่สี่เป็น My Hero นะ My Hero อันนี้คืออะไร Stage โอเค ให้ต้องฟาร์มไปพวกนี้แหละไป ผมคิดว่า อืม โอเคครับ นี่ Sword Art Online World หลังอย่างนี้ ทำไมประตูมาอยู่ตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปจัดการตัวของบอสก่อน ขึ้นยังไงอะ หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง ไม่ใช่ คือ อ๋อ นี่ โอ้ ทำไมโง่อะ <laughs> ไปอยู่ข้างบนตรงนี้ อ่ะ เรา one shot ไปเลย นี่ อ๋อ เราต้องจัดการบอสนะ สำหรับการอัพ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูสุดๆกันเลยดีกว่า ครับ ไปด่านที่ห้าอัน Sword Art Online ปึ้ง โอเค Sword Art Online ครับ มีอะไรเพิ่มมา เป็น gem มี เอ่อ อะไรไม่รู้ อืม ไม่ ไม่มีอะไรนะ อืม สำหรับด่านนี้ยังไม่มีพวกของอะไรเพิ่มเติมนะครับ เป็นแค่ด่านเฉยๆ น่าจะหมดแล้วปะ นะ เดี๋ยวไป one shot กัน คิริโตะ อืม ตาย <laughs> โคตรจะ One Punch Man อะ อ่ะ อันที่ต่อไปครับ เป็นอะไร machine น่าจะเป็น stand machine อ๋อ อันนี้น่าจะอัพพวกกับ stand ของเรานะครับ แบบ unit ที่ยืนข้างๆ อะไรประมาณนี้ โอเค อันนี้ เดี๋ยวเราไปอีก อันนี้ด่านอะไรอะ โจโจ้อะ ใช่ครับ อันนี้คือโจโจ้นะ เดี๋ยวเราไป one shot กันดีกว่า เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ผมก็ต่อย ต่อยมาจนผมเป็นหนึ่งในใต้ล่าแล้วนะครับ <laughs> ผมเป็นหนึ่งในใต้ล่าแล้ว ตอนนี้ผมมาส่ง quest กันนะครับ เนี่ย มันได้ให้เราสามารถใส่บวกหนึ่งนะ โอ้ อันนี้บวกสามนะครับ บวกสามเลยสำหรับ quest ถัดไป นี่ไง เราใส่ได้เพิ่ม ปึก อ่า เป็นสี่ตัว ไอ้บวกอีกสาม เพียงราคามิซา มิ มิคาสะ มิคาสะนะครับ ราคามิคาสะนี้เราจะได้บวกสามเลย แต่ว่าไอ้ร้านหมดนี่คืออะไร start in หนึ่งนาที โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูมิคาสะกัน ว่ามิคาสะนี้เป็นบอสหรือเปล่า มิคาสะเป็นบอสนี่ไม่ใช่แหละ <laughs> โอ้โห มิคาสะ ไม่ใช่ครับ รีไวเป็นบอสนะ แล้วก็ด่านต่อไปเป็น เอ่อ จูนิกุไซเซน หรือกุนิสกุ โกนิกุ โกนิกุ โกนิกุไหนอะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับ part นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ถ้าทุกคนชอบแบบนี้ก็ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าชอบแบบนี้แล้วก็อยากให้มีต่อนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับผม กู๊ดบาย อี